หนิงปณิตา แท็คทีมหมอพีบอสหน่อยไลฟ์สดเปิดเทรนด์ทำตาเสริมโหงวเฮ้งสุดปัง ฮอตเกินต้าน ปังแบบฉุดไม่อยู่ หนิงปณิตา ดาราสาวฮอตตัวแม่เรื่องความสวยและศัลยกรรม ตามรอยรายการ WOODY ของพิธีกร วูดดี้ มิลินทจินดา บุกมาพบหมอดังที่กำลังเป็นตำนานกระแสหมอตาฟีเวอร์ หมอพีนายแพทย์วุฒิพงศ์เกลี้ยงบัวคง แพทย์ศัลยกรรมดวงตา ผสานศาสตร์โหงวเฮ้งอันดับหนึ่งของประเทศ และบอสหน่อยชยดาเกลี้ยงบัวคง ซี อี โอ กูรูด้านศาสตร์โหงวเฮ้งเสริมปัง ที่ ด็อกเตอร์พี คลินิก ในกิจกรรม ด็อกเตอร์พี คลินิก X หนิงปณิตา เปิดที่สุดแห่งศัลยกรรมดวงตาสู่ความปังด้วยศาสตร์โหงวเฮ้ง
ก็จริงๆวันนี้คือต้องบอกว่าตัวหนิงเองก็ติดตามหมอพีมาจากเพจของพี่วูดดี้อยู่แล้วด้วย แล้ววันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับเรื่องการทำศัลยกรรมกับโหงวเฮ้งมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าจริงๆหนิงก็ศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่แบบจริงๆถ้าคนที่ตามหนิงมาเรื่อยๆก็จะรู้ว่าน่าจะเป็นดารารุ่นแรกๆมั้งเนอะที่ที่จะพูดเรื่องศัลยกรรมแล้วก็เรื่องโหงวเฮ้งอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยมีโอกาสแบบว่ามาทำงานร่วมกับหมอพีแล้วก็พี่หน่อยด้วย ก็เรียกว่าได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมแล้วก็โหงวเฮ้งไปอีกเยอะมากในเรื่องที่เราไม่รู้เรื่อง
ถามว่ามีความจำเป็นไหมผมว่ามันเป็นส่วนที่เสริมกันดีกว่า ถ้าถามว่าถามว่าจำเป็นไหมเดี๋ยวมันจะทำให้คนที่เขาไม่เชื่อเขาไม่อยากทำหรือว่ารู้สึกแอนตี้กับว่าทำไมต้องทำคู่กัน
อืม
แต่เมื่อถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราสวยขึ้นแล้วเราได้คุณภาพชีวิตหรือว่าดวงดีขึ้น ผมก็คิดว่ามันเป็นการเสริมที่น่าน่าน่าที่จะเอาบวกเข้าไปนะฮะอย่าไปแอนตี้มันเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำสวยแล้วแล้วชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยผมอยากให้มันได้ควบคู่กันไปทั้งสองอย่างมากกว่า
อืม
ทางด้านจิตใจด้วยอืม
ใช่
อืม
การโงเ่เฮงชูจิตใจเออ
ความมั่นใจอะไรกลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ในเรื่องของอ่าบาดแผลนะครับแล้วก็เทคโนโลยีเราค่อนข้างที่จะใช้จะใช้เลเซอร์แล้วก็ใช้การทำศัลยกรรมแบบทั่วไปแต่บวกเลเซอร์แล้วก็บวกเรื่องเกี่ยวกับการดูแลแผลหลังทำนะฮะทุกกระบวนการแล้วก็ป้องกันเรื่องความเจ็บของลูกค้าคือเหมือนกับว่าพยายามลูกค้ารู้สึกน้อยที่สุดเลยแล้วก็ในละในระหว่างการทำเนี่ยจะลดบวมลดช้ำได้ค่อนข้างดีแล้วก็รวมถึงแม้กระทั่งการให้ผลิตภัณฑ์ที่สำหรับลดบวมของเราไปนะครับไปกินเพื่อที่จะป้องกันการบวมของแผลได้ดีที่สุดครับ ตามหลักจริงๆเนี่ยเรายังมีไหมอยู่นะครับแผลจริงๆนะยังไม่อยากให้แต่งหน้านะครับแต่แล้วก็ยังมีความบวมอยู่ความบวมจะอยู่ได้ประมาณถึงสี่วันแต่หลังจากนั้นเราสามารถโดนน้ำได้ปกติถ้าการแต่งหน้าจริงๆผมอยากจะแนะนำให้หลังจากตัดไหมเราสามารถแต่งหน้าและใช้ชีวิตได้ปกติเลยเจ็ดวัน
อืม จริงๆอ่ะมันเป็นทางของผู้หญิงหรือว่าของทุกคนแหละหนิงว่าทุกเพศทุกวัยแล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาคุยกับคุณหมอกับพี่หน่อยเองเนี่ยคือทุกวันเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเราแทบจะเห็นข่าว ตามหน้าข่าวไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องการทำสัญลักษณ์ศัลยกรรม หรือไม่ต้องศัลยกรรมอย่างเดียวนะ หัตถการ เวชกรรม แล้วเกิดการผิดพลาดแล้วทำให้แบบว่าเกิดผลเสียกับคนที่ต้องทำอะไรเงี้ยหนิงว่าวันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆวันหนึ่งที่ที่ถ้าใครมองหาในเรื่องของการทำไม่ว่าจะสิ่งใดก็แล้วแต่ให้เราสวยขึ้นน่ะ ต้องหาสิ่งที่เราต้องมั่นใจ เพราะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เอาพูดตรงเงินทองมันก็หายากเนาะเดี๋ยวนี้เวลาเราจะใช้จ่ายอะไรแต่ละอย่างก็คือผลลัพธ์ของของสิ่งที่ได้มามันก็ต้องคุ้มกับเงินที่เราลงทุนไปอะไรเงี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบเออดีๆที่แบบอ่ะคนก็จะได้รู้จักหมอดีๆ เครื่องมือดีๆ เทคนิคดีๆ อีกอะไรเงี้ยเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ได้ได้ได้บอกต่อกันออกไปค่ะ
ใช่ไหมคะ ใช่ เป็นการแจกกิจกรรมของการทำตาสองชั้นนะคะ ซึ่งมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สามท่านนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีถ้าสมมติว่ามีการอ่าจองมาในไลฟ์นี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการดูดูศาสตร์โหงวเฮ้งให้ แล้วก็ปรับโครงหน้าด้วยโหงวเฮ้งด้วยศาสตร์โหงวเฮ้งค่ะ มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทให้ด้วย นอกจากตาใช่ไหมคะ ที่นี่ก็คือหมอพีอ่ะจะจะถนัดทางด้าน facial design ด้วยทำจมูกทำคางทำปรับรูปหน้านู่นนี่นั่น แล้วก็ทางเราอ่ะจะเสริมศาสตร์โหงวเฮ้งไปด้วยเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ โดยศาสตร์โหงวเฮ้งอ่ะก็ถ่ายทอดโดยพี่เองเออ
อืม
ช่องทางเพจของคลินิก ด็อกเตอร์พี คลินิกเลยครับ แล้วก็สามารถที่จะสอบถามมาทางนั้นได้เลย เพราะว่าแอดมินจะมีหลายคนเลยครับสำหรับตอบ แล้วเหมือนขอเสริมเมื่อกี้ที่บอกว่าในกรณีของการจองในวันนี้ที่ในไลฟ์ครับ คืออาจจะไม่ได้จองทำกับผมก็ได้ทำกับอยู่ในของแพทย์ร่วมทีมของผมก็ได้
อ่า
ก็สามารถที่จะได้เรื่องเกี่ยวกับ facial design ที่ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทฟรีด้วยเหมือนกันครับผม
จริงความจริงๆเรื่องความสวยหนิงเชื่อว่าทุกคนอยากสวยแหละแต่ว่า timing ของความสวยอ่ะมันก็ต้องมีระยะเวลานิดนึงอันนี้คือต้องบอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือเราก็ต้องมูควบคู่กันไปด้วยอ่ะคือพอเวลาเรามูสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรที่เราที่เราเคารพบูชาบางทีก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เสริมให้ให้เรามีความมั่นใจแล้วความสวยอ่ะมันก็จะเป็นใบเบิกทางถึงความมั่นใจความมั่นใจมันก็เป็นใบเบิกทางในการที่เราจะทำงานหรือเราจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่มันจะทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยมันมันดูไม่โลเลและไม่สับสนคือแล้วเราก็จะเราก็จะเป็นคนสตรองอ่ะอืมนั่นแหละต้องสวยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะหาเงินได้ง่ายขึ้นค่ะ